เจอกันตอนแรกนะครับ น้องหมาเห่ากระจายแล้วครับ วันนี้เรามาสอนน้องหมาที่เห่าเก่งให้หยุดเห่ากันดีกว่าครับ
อ่ะพี่ลองดูเฉยผมเริ่มจากพี่ก่อนละกันเนาะพี่ทำไม่สำเร็จเดี๋ยวผมจะแทรกตัวเข้าไปแทนนะ
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
องศาผมแนะนำว่าให้องศาให้ต่ำนี่เห็นไหมเอาให้พี่ค่อยๆสอยปืดอย่าลากปืดนะไม่ยอมพี่ต้องทำให้เขายอม silent command คืออยู่ซ้ายถามว่าถ้าพี่จับจังหวะดีถูกง่ายนะแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าเขาเห่าจนชินเห็นไหมเวลาพี่ออกแรงดึงเกิดอะไรขึ้นต้านอ่าแต่พอพี่ไม่ดึงอ่ะยืน ผมแทรกตัวให้ดูดีกว่าโทษนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่เอาวิดีโอขึ้นมาถ่ายได้นะอ่ะ จริงๆน้องหมาพี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะตัวการ รักเราเฝ้าเราเพราะธรรมดาเนี่ยถ้าเป็นผมอ่ะผมจับสายแล้วอ่ะเขาจริงๆแล้วถ้าเขาร้ายเขาต้องไม่นั่งไม่หมอบ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อันนี้คือนั่งไง
ไม่มีอะไรให้พี่ไม่ปวด
ใช่หู กระดิกไม่เสถียร ผมเป็นใครไอ้นี่เป็นตัวไหนทำไมมันกล้าฉันทำไมไม่กลัวฉันเห่าไล่ตอนแรกก็ยังหน้าด้านหน้าทนยืนอยู่อีกเนี่ยเนี่ยพี่เห็นหูปะ หูกระดิกอ่าใช่สมมติจังหวะหนึ่งคืออย่างนี้ silent command silent command สำคัญมากตอนเริ่มต้นนะครับนับ
ที่อยู่ใช่ไหมคะ
ไม่หรอกครับมันเป็นที่ตัวตนของเขาครับคือผมอะเขารู้สึกว่าเวลาเขาปฏิเสธพี่อะนั่งเฉยๆอะพี่จะไม่ค่อยทำอะไรกับเขา เหมือนเป็นทางออกอะหมาเริ่มเปิดใจได้ครับเวลาพี่ไปทำอะพี่ทำแค่นี้ก่อนทีละเมตรกลับมาที่เดิมพี่ก็นับแค่นับห้าแน่หนึ่งสอง เป็นทรายครับคำว่าทรายคือสัญลักษณ์คอย เก่งมาก คอย eye contact มีนะเก่งมาก คอยแต่ยกหน้าไม่เต็ม แต่มาละ เก่งมากลูกเห็นหูไหมคอยแสดงว่าน้องหมาพี่เรียนรู้ได้อะแต่ต้องนิดนึงอะ เก่งมากฮาเล่คอยเปิดโอกาสเขาหนีนะครับ เก่งมากฮาเล่คอยถ้าเขาไม่หนีอ่ะแสดงว่าจริงๆเขาไม่ได้เป็นหมาใจกล้านะเก่งมากฮาเล่คอย เห็นหน้า contact ไหม เก่งมากหูฮาเล่คอยเห็นไหมมอง เก่งมากฮาเล่ฮาเล่คอย ฮาเล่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  come on พี่เรียกตอนผมปล่อยไม่หนีแต่พอผมไม่อยู่ในระยะอ่ะพี่อุ้มได้เลยอุ้มได้เลยอุ้มก่อนเดี๋ยวพี่ต้องลองอยู่นอกระยะถอยเขาเห็นช่องว่างไปหาพี่ไอ้อย่างเงี้ยแสดงว่าน้องหมาเขารู้สึกไปเองว่าเขาสามารถ control คนมาได้นานมากแล้วการโกรธของเขาการไม่พอใจของเขาอ่ะไม่ได้ออกในเชิง aggressive ไม่กระเดยกระโดดใส่ ไม่ได้ว่าผมไปจับเขาแล้วเขาแง่งไม่มี ถ้าไม่มีเลยครับแสดงว่าเขาไม่ได้ร้ายจากตัวตนร้ายเพราะความจำเป็นอ่ะความจำเป็นคืออะไร รู้สึกไปเองเหมือนกัน ฉันก็ไม่ได้อยากเป็นหัวหน้าฝูงขนาดนี้หรอก แต่ในสายตาฉันที่ฉันมองอ่ะปลามาฉันอ่ะ ไม่ได้แข็งแรงเท่าที่ไหร่ไม่แข็งแรงเนี่ยไม่ได้แปลว่าให้พี่ตีเขาหรือดุเขา แต่เขาอาจจะเห็นว่าจังหวะที่พี่รักมากแล้วพี่ถอยเขาหลายๆรอบหลายๆทีครับโดยที่อาจจะผิดจังหวะเล็กน้อย น้องหมามองไปว่าอ๋อฉันได้อีกแล้วเนี่ย ฉันข่มขู่ได้ ฉันเรียกก็ลุก ฉันเห่าก็ให้อะไรอย่างเงี้ยแบบเรื่องๆน้อยๆดีดูดูเหมือนไม่น่าจะมีผล แต่สำหรับน้องหมาเขาถือว่าเฮ้ยเขาได้หนึ่งแต้ม